ตัวผู้ก่อตั้งเขาก็เหมือนก่อตั้งมาสักพักหนึ่งแล้วก็เหมือนโดนระหองระแหงกับพ่ออะจริงๆคนที่เขาเริ่ม Dior นะเขาตัวเขาเองอะชอบแฟชั่นมากแต่คราวเนี้ยหาที่วางเหรอครับ
ใช่
เดี๋ยวเล่าก่อนตัวเขาเองเนี่ยชอบแฟชั่นมากแต่คราวนี้ทางด้านคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยด้วยความที่ประเทศเขาฝรั่งเศสอะก็จะค่อนข้างแบบเฮ้ยเป็นแฟชั่นมาถ้าบ้านเราเมื่อก่อนก็เต้นกินรำกินอะแบบมาเป็นแฟชั่นได้ไงเพราะฉะนั้นไปเรียนพวกการทูตเสียนะเจ้าของ Dior แกก็เลยไปเรียนพวกการทูตอาว่าไงครับ
อยากเมื่อกี้มีคนถามอยากได้เลนส์ที่ไว้สำหรับหน้าจอ
เลนส์ที่สำ
มีเลนส์อะไรบ้างคะ
เลนส์ที่สำหรับหน้าจอเหรอเลนส์ที่สำหรับหน้าจอมี
เลือกไม่ถูกเลยเห็นเขาบอกเลนส์นั้นก็ดีเลนส์นี้ก็ใช่
เปิ้ลก็มันเยอะจริงๆนะมันก็เลยตอบได้ยาก
เอายี่ห้อที่เราขายดีก็โตไกกับนิคอนดีกว่า
แยกก่อน
อ่ะยังไง
ผมขอพูดในการที่ให้ลูกค้าไปตัดสินใจนะ เราจะไม่แบบว่าเลือกอันนี้นะครับ เลนส์สำหรับหน้าจอครับอุ๊ยกล้องเอียงมาแล้วครับ
อืมทำไมเอียงอ่ะ
กล้องนี้กล้องนี้
อืม
เลนส์ที่ใช้หน้าจอนะครับ ต้องดูก่อนว่าปัญหาของเราคืออะไร ปัญหาที่เราใช้หน้าจอเนี่ย เราเกิดจากการที่เราโดนแสงหน้าจอจ้าแล้วเราไม่ปวดตาหรือเปล่า หรือว่าเกิดจากการที่เราแบบมองจอแบบเป็นระยะใกล้
อืม
เวลานาน
บางคนเขายังแยกไม่ออกเลยนะว่าเขาปวดตาเพราะอะไรเพราะแสงสีฟ้าหรือ
น้ำตาไหลหรือเปล่า
เพราะเขาเพ่งแน่ๆ
ถ้าน้ำตาไหลก็จะเพราะแสง
เพ่งแบบทั้งวันอะไรเงี้ย
แต่ถ้าแบบปวดตาแบบปวดหัวอะ
อืม
อันนั้นน่ะเกิดจากการเพ่งและส่วนใหญ่จะเกิดจากการเพ่ง
อ๋อ
คราวนี้เนี่ยทำไมมันถึงเกิดจากการเพ่งครับ เพราะว่าลองคิดดูนะ สมมุติอันนี้เป็นโทรศัพท์มือถือนะ เวลาที่เรามองไกลใช่เปล่าตาเราก็จะรีแลกซ์ทั่วไปอะมองไกลชิลๆแต่พอเรามองใกล้เมื่อไรปุ๊บตาเราเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการหนึ่งครับเขาเรียกว่า
อ่ะ อืม อ่ะ
accommodation ครับมันจะเพ่งอืดเหมือนแบบเหมือนเรายกของอะเราต้องออกแรงกล้ามเนื้อยกของ
อื ม
ยกของแป๊บเดียวเมื่อก่อนนี้ไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้ยังไม่มาไม่เท่าไรอะก็แบบดูนิดหนึ่งดูหนังสือพิมพ์นิดหนึ่งวางก็เหมือนเรายกของแป๊บหนึ่งแล้วก็วางแต่คราวนี้เนี่ยณปัจจุบันครับไอ้พวก device พวกเนี้ยมันมาเยอะมาก เราดูมันทั้งวันครับเปรียบเสมือนกับการยกของทั้งวันครับทำให้มันหนักไอ้วิธีการแก้พวกนี้เนี่ยเราต้องไปใช้เลนส์ที่มันมีกำลังเลนส์มาเสริมเราทำให้เราเพ่งน้อยลงหรือว่าเรายกของหนักน้อยลงนั่นแหละก็คือเลนส์ที่มีตอนนี้ในตลาดถ้าเป็นฮิตๆก็จะมีเป็นตัวของ Crizal Eyezen นะครับหรือว่าถ้าเป็นของ
อ๋อ
TOG ก็จะเป็น One Enhancer นะครับแล้วก็มีตัวของ TOG มีอีกอะเป็นของค่าย ตัวของ Scene อะพวกนั้นน่ะ อันนั้นก็จะมีมัน
อ้าวอันนั้นเป็น progressive ไม่ใช่เหรอ
ไม่จะมีอันหนึ่งอะผมจำชื่อไม่ได้ติด
รถเพ่งเหรอ
อยู่ที่ปากใช่ครับเป็นของอันนั้นก็ดีเป็นเลนส์สำหรับไอ้นี่เลย หน้าคอมเลยอะอันนั้นน่ะอันนั้นก็ดีนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ inbox ไว้เดี๋ยวผมไปตอบนะผมติดชื่อเลนส์ติดอยู่ที่ปากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากปัญหาพวกนี้แหละ พวก เวลาที่เราเพ่งมองใกล้เสียมากกว่าแสงก็จะมีส่วนบ้างนิดหนึ่งแต่แสงเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดโดยชัดเจนขนาดนั้น คือปัญหาที่เราจะต้องไปป้องกัน แสงสีฟ้าแล้วเราต้องใช้เลนส์ป้องกันแสงสีฟ้าเนี่ยมันคือปัญหาระยะยาว แต่ถ้าเป็นการเพ่งอย่างเงี้ยคือปัญหาระยะแป๊บเดียวระยะสั้นที่มันเกิดขึ้นนะครับปัญหาระยะยาวก็คือตัวของแสงสีฟ้าถ้าเรารับไปมากๆอะ
อืม
แล้วรับตรงๆไปอย่างงั้นแบบเข้าตรงๆอะมันจะไปทำลายตัวของ จอประสาทตานะครับไปทำให้จอประสาทตามันเสื่อมเร็วขึ้นถามว่ามนุษย์เราทุกคนจอประสาทตาจะเสื่อมไหมคำตอบก็คือเสื่อมนะครับแต่ว่ามันจะเสื่อมตอนนู่น
ตอนอายุเท่าไหร่หรอ
โอ้โฮ มันบอกไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ก็7 80 หรือบางคนอาจจะเสียชีวิตไปก่อนแล้วนะครับ
อืม
ค่อยเสื่อมแต่ว่ามันก็มีอัตราการเสื่อมทุกคนอยู่แต่ว่าตัวของแสงสีฟ้าเนี่ยมันก็จะไปเร่งทำให้มันเสื่อมเร็วขึ้นเช่นเดียวกับต้อกระจก
บางอืม อืม
ต้อกระจกคนเราก็จะต้องเป็นทุกคนนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นเร็วหรือเป็นมากเป็นน้อยมากกว่าแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็ยังต้อกระจกก็ยังไม่ได้เริ่มขึ้นเลยอะไรก็มีนะครับ
มีคนถามว่าควรตัดสายตาตั้งแต่ค่าสายตาเท่าไหร่คะ
อ๋อคำถามนี้คือ ถ้าสั้นเท่าไรดีถึงเริ่มตัดแว่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วนะถ้าเราลองมองจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ50 50เนี่ยเริ่ม ตัดแว่นช่วยได้มากขึ้น เริ่มแบบเห็นความต่างระหว่างการใส่แว่นกับไม่ใส่แว่นแต่ถ้าสายตาแค่25อย่างเงี้ยอันเนี้ยผมว่า ใส่